วันนั้นฝนตกทั้งวัน แต่ฝนข้างนอกยังไม่เปียกเท่าหัวใจเขาในตอนนั้นเลย โต๊ะทำงานในบริษัทเงียบสนิท มีแค่เสียงลมหายใจหนักๆของพี่ยุทธ พนักงานอาวุโสวัยใกล้เกษียณ ที่กำลังนั่งนิ่ง มองจอคอมพิวเตอร์ที่ขึ้นคำว่า access denied ด้วยมือที่ยังค้างอยู่บนคีย์บอร์ด เขาเพิ่งถูกย้ายงานจากฝ่ายที่เขาทำมาเกือบ ยี่สิบ ปี ไปอยู่งานที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีแม้คำอธิบายชัดๆ ไม่มีแม้คำขอโทษ ไม่มีแม้คำว่าขอบคุณ จากเจ้านายคนใหม่ที่อายุน้อยกว่าเขาเกือบ สิบห้า ปี ตอนนั้นพี่ยุทธไม่พูดอะไร แต่ในใจเขาพูดกับตัวเองดังมาก มันไม่แฟร์เลย นี่หรือคือค่าของคนที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้บริษัท หรือถึงเวลาเราต้องยอมแพ้แล้วจริงๆ คืนนั้นเขากลับบ้านโดยไม่พูดกับใคร ปิดไฟ ปิดเสียงมือถือ แล้วนั่งจ้องความมืดพร้อมกับความคิดที่ว่า เราหายไปจากโลกนี้จะมีใครสังเกตบ้างไหม แต่นั่นแหละ ความมืดไม่เคยตอบอะไร มันแค่เงียบ แล้วก็ปล่อยให้เขาเงียบไปด้วย จนกระทั่งมีบางอย่างเกิดขึ้นในความเงียบตรงนั้น บางอย่างที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย ทั้งที่มันอยู่กับเขามาตลอดชีวิต พี่ยุทธเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ใครก็อาจเดินผ่านโดยไม่หันมามองซ้ำ เขาไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่ ไม่ได้ขับรถหรู ไม่ได้เรียนสูง แต่เขาเคยเชื่อว่า ถ้าเราทำดี สุดท้ายชีวิตมันต้องดีตอบเราแน่ๆ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงาน เขาไม่เคยสาย เจอปัญหาอะไรก็แก้ให้หมด ใครฝากอะไรก็ช่วยหมด พูดง่ายๆ คือ เป็นคนดีที่เหนื่อยตลอดเวลา พี่ยุทธน่ะเหรอ ตัวแทนความอดทนเลย ไม่มีใครรู้ระบบนี้ดีเท่าพี่ยุทธอีกแล้ว งานนี้ถ้าไม่ใช่พี่ยุทธเราก็ไม่รอดหรอก แต่จนมาวันหนึ่ง บริษัทมีการปรับโครงสร้าง หัวหน้าใหม่เข้ามาพร้อมแนวคิดใหม่ๆ ที่เร็วกว่า แรงกว่า และมองคนอย่างพี่ยุทธว่า ช้า ปรับตัวยาก และไม่จำเป็นต่ออนาคตของทีม ทุกปีที่เราทุ่มเทมา มันกลายเป็นของเก่าที่ไม่มีใครอยากพูดถึงเลยเหรอ แต่เขาก็ยังไม่โกรธ ยังไม่ลาออก ยังไม่โวยวาย เพราะในใจลึกๆ เขาคิดว่า ถ้าทนอีกนิด เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่ทุกวันที่ทนก็เหมือนหายใจทิ้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างในใจ ค่อยๆ ตายไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คนที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะทำงานทุกวันน่ะ ยังใช่ตัวเขาอยู่หรือเปล่า นี่เราทำอะไรอยู่ เรามีชีวิตอยู่เพียงเพื่อให้คนอื่นพอใจหรอ แล้วตัวเราล่ะ เราอยากได้อะไร แต่บางทีการไม่มีใครตอบคำถามเรา ก็อาจเป็นโอกาสให้เราได้เริ่มฟังตัวเองจริง ๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่พี่ยุทธจะได้เจอกับสิ่งที่เปลี่ยนใจเขาไปตลอดชีวิต วันนั้นพี่ยุทธนั่งเหม่ออยู่ที่โต๊ะในบ้าน ข้างหน้าไม่มีทีวี ไม่มีมือถือ มีแค่แก้วกาแฟเย็นชืดกับความคิดที่ยังวนเวียน แต่จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากลูกชายที่เพิ่งกลับมาจากมหาวิทยาลัย พ่อ พ่อเคยมีความฝันไหมอะ พี่ยุทธหันมามอง แต่ไม่ตอบ เพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาเลิกถามตัวเองว่าอยากเป็นอะไร เลิกฝัน เลิกฟังใจตัวเอง ลูกชายพูดต่อแบบเรียบๆแต่จี้ใจ หนูไม่อยากโตมาแล้วกลายเป็นคนที่แค่อยู่ให้รอดอะพ่อ แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองรู้สึกอะไรอยู่ คำพูดธรรมดานั้นเหมือนกระจกที่สะท้อนบางอย่างในใจพี่ยุทธกลับมา เขาไม่ได้เสียใจเพราะถูกลดตำแหน่ง เขาไม่ได้โกรธใครเป็นพิเศษ เขาแค่เจ็บ เพราะเขาปล่อยให้ชีวิตเขาห่างจากตัวเขาเองไปไกลเหลือเกิน คืนนั้นเขานั่งนิ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเคว้ง เขาหายใจเข้าแล้วก็แค่ดูใจตัวเอง ดูว่าตอนนี้มันกำลังรู้สึกอะไร โกรธไหม เหนื่อยไหม กลัวไหม และเขาก็เริ่มเห็นอย่างชัดๆ เป็นครั้งแรกในชีวิต ว่าใจมันไม่ได้มีแค่เรื่องงาน ไม่ได้มีแค่ความคาดหวังจากคนอื่น มันยังมีความเหงา ความอยาก ความกลัว การแบกตัวตนปลอมๆที่เขาสะสมมาตลอด สามสิบ ปี แต่เมื่อเขาเห็นเขาก็เริ่มวางได้ วางไม่ใช่เพราะเข้าใจหมดทุกอย่าง แต่วางเพราะรู้ว่าไม่มีอะไรที่ใจเราจะหนีมันพ้นได้ นอกจากต้องอยู่กับมันให้เป็นก่อน และตรงนั้นเอง เขาก็เริ่มเข้าใจคำว่า ทันจิต รู้ทันตน ทันว่าเมื่อความคิดแย่ๆมา ใจเราก็จะดิ้น จะเถียง จะกลัว แต่ถ้าเรารู้เท่าทันมัน เราจะไม่ตกเป็นทาสมัน รู้ทันตนไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่คือการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ โดยไม่ต้องหนี และไม่ต้องเสแสร้ง แล้วจากตรงนั้นชีวิตพี่ยุทธก็เริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะเขากลับมาเป็นอิสระจากข้างในต่างหาก
หลังจากคืนนั้นพี่ยุทธไม่ได้ลาออก ไม่ได้ย้ายงาน เขายังอยู่ที่เดิม แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ทุกเช้า เขาตื่นมา ไม่ใช่เพื่อลุกไปทำงานอย่างเดียว แต่เพื่อลุกขึ้นมาอยู่กับตัวเองก่อน เขาหายใจเข้า แค่รู้ว่าตอนนี้หายใจอยู่ เขารู้ว่าใจยังเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ไม่ต้องรีบแก้มัน ไม่ต้องรีบทำให้มันหาย เพราะตอนที่เราเห็นใจตัวเองโดยไม่ผลักไส ใจมันค่อยๆเยียวยาตัวมันเองได้อย่างแปลกประหลาด นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคำว่า ทันจิต รู้ทันตน ก่อนหน้านี้ เวลามีใครพูดจาไม่ดี เขาจะคิดวนไปทั้งวัน แต่ตอนนี้เขาเริ่มเห็นทันว่า ใจเรากำลังจะโกรธ แค่เห็นทันแบบนี้ โกรธก็ไม่ต้องกลั้น ไม่ต้องปล่อย แค่ไม่ต้องตกเป็นทาสของมัน เขาเริ่มเลือกได้ว่าจะตอบยังไง หรือจะไม่ตอบเลย เพราะบางเรื่องใจนิ่งได้ก็ชนะแล้ว หลายคนอาจเข้าใจว่า อิสรภาพคือการได้ทำในสิ่งที่อยากทำ แต่สำหรับพิยุทธอิสรภาพคือการที่ใจเราไม่ถูกลากไปโดยความรู้สึกในแต่ละขณะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะครับ แต่รู้ทันแล้วเลือกอยู่กับมันแบบไม่หลงได้ เช่น เวลาความเครียดมา เขารู้ทันว่านี่คือความเครียด แล้ววางมันไว้ ไม่เอาไปผูกกับเรื่องอื่น เวลารู้สึกว่าโดนดูถูก เขารู้ทันว่านี่คือความรู้สึกของความด้อยค่า ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เวลาคิดว่าตัวเองไม่มีค่า เขารู้ทันว่า นี่คือเสียงในหัว ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมด พอรู้ทันแบบนี้บ่อยๆ ใจมันค่อยๆเบา เพราะเราไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องหลอกตัวเอง และที่สำคัญ ไม่ต้องแสดงว่าเราเข้มแข็ง ในวันที่เรารู้ว่าใจเรากำลังอ่อนแอก็พอ พ่อดูเปลี่ยนไปนะช่วงนี้ ดูเหมือนพ่อยิ้มง่ายขึ้นน่ะ พ่อไม่บ่น ไม่เครียด ไม่เหม่อลอยเหมือนก่อนแล้ว พี่ยุทธไม่ตอบอะไรมาก เขาแค่ยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า พ่อก็เพิ่งเริ่มเข้าใจตัวเอง ในวัยที่คนอื่นคิดว่าแก่เกินจะเปลี่ยนแล้ว บางที อิสรภาพที่คนเราตามหาทางชีวิต อาจไม่ใช่การได้หนีจากปัญหา แต่คือการอยู่กับใจของเราเองอย่างแท้จริง ทุกวันนี้พี่ยุทธยังทำงานที่เดิม ยังเจอปัญหาเดิมๆ เจอคนที่ไม่ชอบหน้าเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ ใจของเขาไม่ใช่เชลยของอารมณ์อีกต่อไปแล้ว เขารู้ทันเวลาความคิดแย่ๆเข้ามา เขายอมรับได้ว่าบางวันก็ยังเหนื่อย บางครั้งก็ยังเสียใจ แต่เขาไม่ผลักไส ไม่แกล้งทำเข้มแข็ง เขาแค่อยู่กับมัน แล้วเลือกตอบสนองด้วยความเข้าใจมากกว่าปฏิกิริยา และเขาเริ่มสังเกตเห็นว่า แม้โลกจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่ใจที่เป็นอิสระก็ทำให้ทุกอย่างเบาขึ้นมากจริง ๆ พ่อ พ่อยังมีความฝันอยู่ไหม พี่ยุทธยิ้มแล้วตอบว่า ตอนนี้พ่อแค่ฝันอยากอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ฟังใจตัวเองให้มากขึ้น ไม่หลงตามใคร แล้วก็เผื่อจะได้เข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย ลูกชายยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า หนูว่าพ่อเก่งกว่าที่พ่อคิดอีกนะ บางทีเราทุกคนก็เคยหลงทางเหมือนกัน เคยตามหาความสุขจากสิ่งภายนอก เคยพยายามเปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนโลก เพื่อให้ใจเราสงบ แต่วันนี้ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูครับ เริ่มจากแค่ทันจิต เวลาความรู้สึกใดๆเกิดขึ้น แล้วรู้ทันตน ว่าตอนนี้ใจเราอยากหนี หรืออยากเข้าใจ ถ้าเราทำได้แค่นั้น แม้จะไม่เปลี่ยนโลกได้ทันที แต่เราจะไม่เป็นทาสของใจตัวเองอีกต่อไป และนั่นแหละครับ คืออิสรภาพของชีวิตจริง ๆ ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนพิยุทธเคยเหนื่อยกับโลกที่ไม่เข้าใจเรา ลองกลับมาเข้าใจใจตัวเองก่อนครับ บางทีสิ่งที่คุณตามหาทั้งชีวิต อาจซ่อนอยู่ในใจที่คุณมองข้ามมานานก็ได้ กดติดตามไว้นะครับ แล้วกลับมาฟังกันใหม่ ให้ใจของเราได้พักบ้างในแต่ละวัน